ไอ้ตูนมา เร็วเร็วเร็ว ยังไม่ทันเดี๋ยวไปดูดิ ปลามันขึ้นเราไปดูสิฮู้ ฮึบ นี่เลย เรามาลุ้นกัน ทีมลุ้นใกล้ๆ
ตำอยู่ดิ
ทำบ่ปลายังไม่หันขึ้น
ปลา
อ๋อ
คอหลายๆมาถือเถอะ
ปลาคอ ลุ้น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  ยังฝนตกบ่ออกบ่นี่
บ่ให้กับปลาเขา ปลาหางนกยูงจักมาแต่ไสหลายครับ
ปลาหานุยุง
ปลา อืม
มีกันบ่
มีจักมันมาแต่ไส
แหพื้นจักบาทแหซื้อมัน
เก้าศอกเก้าร้อยห้าสิบ
โอ้ยอันนี้ไปซื้อแหฝรั่งมาตั้งหกร้อยกว่าบาทแหพี่บ้ายังก็บ่ฮู้ แหจานบินกลมๆน่ะบ่ได้เรื่องในในรถน่ะ วานไปมันหาอะไรยุ่งรถวัฒบานไปนี่
ของเล่นไผวะ
<coughs> วานไปนี่ยุงปั๊บลงของข่อยวานจังแนวไหน เอาละ ตำบ่เนี่ย
แต่มันออกกันเนี่ย
แก้วไผวะ
มีลุ้นมีลุ้นไอติมมีลุ้น
แต่
ก่อนนั้นมันหลายหลายเยอะป่า
เฮ้ยมันก็บ่ได้ถือง่ายปานนั้นเนาะ
อืม แง่พื้นเดียวปักสองพื้นสามพื้น
ฟ้าบ
บอ
กระเซียนตูนได้หนึ่งตัวเป็นไง โอ้โห ตกที่ไหนเนี่ย อือไป
เอามันไปล้างก่อนเอาไปล้าง
ไม่ล้างเนี่ยหลุดทำไงเราเอา ไปเอาไป ไปเร็วๆเอาไปล้างใหม่เลย ไป <laughs>